ก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็จะมาสรุปแนวข้อสอบ นะครับ ก่อนอื่นก็จะเป็นข้อสอบที่พวกเราสอบออนไลน์ไปทั้งหมด 10 ข้อ ข้อแรกนะครับ ข้อใดไม่ใช่สมบัติและความสามารถของโปรแกรม The Geometry Sketchpad หรือที่เรียกว่า GSP นะครับ ข้อนี้นะครับเอาสรุปสั้นๆคำตอบเลยนะครับ ตอบข้อคอควาย ช่วยให้ผู้สอนสามารถคิดค้นสูตร คณิตศาสตร์ใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ นะครับ ไม่สามารถช่วยคิดค้นสูตรคณิตศาสตร์ได้ ต่อไปข้อ 2 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง อันนี้ตอบข้อขอไข่ โปรแกรม GSP เป็นสื่อที่ช่วยสร้างบรรยากาศของการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนสำรวจเนื้อหาและพัฒนาความคิดเกี่ยวกับ วิชาคณิตศาสตร์เฉพาะด้านเลขาคณิตและพีชคณิต ข้อนี้ไม่ถูกนะครับ ที่จริงสามารถ นำไปประยุกต์ใช้ ในเรื่องอื่นๆได้นะครับ นอกเหนือจากเลขาคณิตแล้วก็พีชคณิต ข้อนี้ง่ายมากข้อ 3 ไอคอนนะครับที่เดสก์ท็อป ของโปรแกรม GSP นะครับจะปรากฏไอคอนใด ข้อนี้เชื่อว่าทุกคนน่าจะตอบได้นะครับก็คือตอบข้ององู จะเป็นคล้ายๆรูป วงเวียนนะครับวงเวียนสีเหลือง ต่อไปข้อที่ 4 เมื่อเปิดโปรแกรม The Geometry Sketchpad กล่องเครื่องมือด้านซ้าย ของหน้าจอจะไม่มีเครื่องมือในข้อใด ข้อนี้นะครับตอบข้อคอควายก็คือไม่มีเครื่องมือวาดรูปนะครับเครื่องมือวาดรูปจะไม่มี ข้อ 5 เมื่อเปิดแฟ้มใหม่เริ่ม งานบนระบบนะครับ GSP การทำงาน จะทำหน้าที่ 1 <coughs> ขอไปแต่ถ้าต้องการเพิ่มหน้าต่อไปนะครับ จะต้องเลือกที่เมนูแฟ้มแล้วเลือกคำสั่งใดข้อใดต่อไปนี้ ข้อนี้ให้ตอบ ข้อกอไก่นะครับให้เลือกที่เมนู ตัวเลือกเอกสาร ต่อไปข้อ 6 ปุ่มแสดงการทำงานนะครับ Action Button นะครับ ไม่มีคำสั่งใด ข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะครับคำสั่งลบล้างไม่มี ขอไข่ ต่อไปข้อ 7 ข้อใด ไม่เกี่ยวข้องกับลักษณะการแปลง ทางเรขาคณิต การแปลงนะครับก็จะมีการเลื่อนขนาน การสะท้อนการหมุน มีการย่อขยาย ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ ไม่เกี่ยวข้องกับการแปลงก็คือข้อคอควายนะครับ การวัด ไม่ใช่การแปลง ต่อไปข้อ 8 ข้อใดถูกต้อง นะครับ ข้อนี้ตอบงองูถูกทุกข้อเลย ต่อไปข้อ 9 นะครับ ข้อ 9 จากรูป คือเครื่องมือในข้อใด ข้อนี้หลายคนนะครับผิด ข้อนี้ให้ตอบคอควายเครื่องมือสร้างข้อความ นะครับ เครื่องมือสร้างข้อความ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ 10 จากรูปนะครับ จากรูปข้อใดทำให้จุด C เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ ข้อนี้ให้ตอบข้อ คอควายนะครับ ใช้เครื่องมือลูกศรคลิกที่จุด C ไปที่เมนูแก้ไข แล้วก็ปุ่มแสดงการทำงาน ไปที่การเคลื่อนไหว แล้วก็ทิศทางไปข้างหน้านะครับ แล้วก็กดโอเค จุด C ก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า อันนี้ 10 ข้อนะครับ 10 ข้อแรกที่เราสอบในระบบ ทีนี้ไปดูในโปรแกรมนะครับ โปรแกรมบ้าง ข้อที่ 1 ข้อใดเป็นลำดับ วิธีการสร้างส่วนของเส้นตรงที่ถูกต้อง ข้อนี้นะครับ วิธีการสร้างส่วนของเส้นตรงอันดับแรกก็คือ ให้ ใช้เครื่องมือลูกศร นะครับ ไปเลือกที่เครื่องมือลงจุด แล้วก็ ขั้นตอนที่ 2 คือนำจุดมาวาง เป็นแบบร่าง 2 จุดแบบนี้ นะครับ 2 จุด ต่อไป นะครับ ให้พวกเรา กำหนด ชื่อจุดเป็นจุด A แล้วก็จุด B โดยใช้เครื่องมือ นะครับเครื่องมือสร้างข้อความ จุด A จุด B นะครับต่อไป ใช้เครื่องมือลูกศร เลือกจุด A แล้วก็จุด B นะครับแล้วก็ไปที่เครื่องมือเมนูสร้าง แล้วก็เลือกส่วนของเส้นตรง นะครับก็จะได้ ส่วนของเส้นตรง AB ออกมาแล้ว อย่าลืมนะครับถ้าเอาเครื่องมือลูกศรไปคลิกที่จุด นะครับมันจะเปิดขึ้นจุดที่เปิด จุดที่ล้อมรอบนะครับจะเป็นสีชมพู อันนี้มีในข้อสอบด้วยนะครับเป็นสีชมพู ดูข้อต่อไป การสร้างส่วนของเส้นตรงโดยใช้เครื่องมือลูกศร แล้วเลือกเครื่องมือเขียนเส้นในแนวตรงนำมาวาง บนแบบร่าง แล้ว คลิกเมาส์แช่นะครับลากไปด้านใดด้านหนึ่งได้หรือไม่ ตัวนี้นะครับ จะเส้นในแนวตรง คำตอบข้อนี้ครับก็คือได้นะครับได้ก็คือ เราไม่ต้องไปใส่จุดก่อนเราสามารถเลือกเครื่องมือแล้วก็มาคลิกวาดได้เลย นะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อขอไข่ได้เพราะ วิธีการสร้าง เส้นตรงแบบไม่กำหนดจุดก่อนนะครับไม่ต้องกำหนดจุดก่อนก็ได้ กอไก่ไม่ถูกนะครับเพราะว่า ได้เพราะเส้นตรงที่เกิดจะเป็นเส้น แนวนอนเสมอไม่จำเป็นต้องเป็นแนวนอนนะครับเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบขอไข่ ต่อไป ข้อใดกล่าวถูกต้องในการวัดพื้นที่บริเวณภายในรูปสามเหลี่ยม ABC อันนี้ก็คือสามเหลี่ยม ABC นะครับ ข้อที่ถูกก็คือให้ไปเลือกเครื่องมือลูกศร ไปคลิกเลือกบริเวณภายในสามเหลี่ยม ABCD นะครับแล้วก็ไปที่เครื่องมือ การวัด นะครับเครื่องมือการวัดแล้วก็เลื่อนเข้ามาคำว่าพื้นที่ นะครับก็จะได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้ององูนะครับ ข้อต่อไป ถ้าต้องการหมุนรูปต้นแบบ ด้วยมุมคงที่กรณีที่จุดศูนย์กลางของการหมุน ไม่อยู่บนรูปต้นแบบ นะครับจุด O ใช้เครื่องมือลูกศร เลือกจุด O แล้วระบุคำสั่งเป็นจุดศูนย์กลาง นะครับจากเมนู การแปลงจุด O จะปรากฏอย่างไร จุด O นะครับสมมติ เอาเครื่องมือลูกศรไป ทำให้จุด O เป็นจุด หมุนนะครับเป็นจุดหมุนก็คือ มันจะปรากฏ วงกลมนะครับขยายออก 1 ครั้ง นะครับวงกลมดำๆขยายออกแค่1ครั้งนะครับ เป็นวงกลมกระพริบขยายออก1ครั้งเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อกอไก่ นะครับ ต่อไป จากรูป นะครับจากรูปที่กำหนดให้ถ้าเราใช้เครื่องมือลูกศรตัวเลือก ไปเลื่อนจุด B จะ ทำให้เกิดสิ่งใด เครื่องมือลูกศรนะครับไปจับจุด B แล้วก็เลื่อน เป็นยังไงครับ จุด B นะครับ จะทำให้วงกลม เปลี่ยนขนาดนะครับขนาดวงกลมจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อคอควายขนาดของวงกลมจะเปลี่ยนไป ข้อต่อไป อันนี้ อยู่ในข้อ 10 นะครับที่ครูเฉลยไปก่อนหน้านี้แล้ว เพื่อให้มองเห็นภาพนะครับวิธีการที่ทำให้จุด C เคลื่อนที่ไปข้างหน้า นะครับอันดับแรกก็คือ ไปคลิกที่จุด C ไปที่เมนูแก้ไข ปุ่มแสดงการทำงาน การเคลื่อนไหว นะครับกดคลิกแล้วก็เลือกทิศทางไปข้างหน้าแล้วก็กด โอเคนะครับตอบข้อคอควาย แล้วก็กดจุดก็จะวิ่งไปข้างหน้า เสร็จแล้ว ก็ ให้พวกเราทบทวนนะครับให้ครบทุกข้อเชื่อว่าถ้า พวกเราเข้าใจแล้วสอบผ่านแน่นอนนะครับก็ขอบคุณ นักเรียนที่ รับชมรับฟังจนจบนะครับ